ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับครูจิราพรแดงคณิตอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่งจุดสาม การจัดวางองค์ประกอบของศิลปะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง สาระสำคัญนะคะ ก็คือการนำเอาทัศนธาตุได้แก่จุดเส้นรูปร่างรูปทรงน้ำหนักนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะ มาจัดวางองค์ประกอบนะคะ จนก่อเกิดให้เป็นงานศิลปะนั้นและมีความสวยงามและดึงดูดความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สาระการเรียนรู้เราเรียนอะไรบ้าง เราเรียนในส่วนของความเป็นเอกภาพ ความสมดุล จังหวะและจุดสนใจ ความมีความกลมกลืนไหม และก็ในส่วนของสัดส่วนว่าสัดส่วนเป็นแบบใดนะคะ ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้เรียนแล้วได้อะไร เรียนแล้วทำอะไรได้บ้างนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนหน่วยการเรียนรู้นี้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนต้องเข้าใจเข้าใจว่า ความเป็นเอกภาพ ความสมดุลของภาพเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ จังหวะและจุดความสนใจเป็นแบบไหน ความกลมกลืนของภาพ และก็สัดส่วนของภาพนะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างชิ้นงานศิลปะของตัวเองได้อย่างถูกต้อง การจัดวางองค์ประกอบของศิลปะนะคะ มีทั้งหมด ห้า ส่วน ส่วนที่หนึ่งเลยความเป็นเอกภาพนะคะ ความเป็นเอกภาพคืออะไร คือชิ้นงานนะคะจะมีสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีความสมบูรณ์ไม่ซับซ้อนกัน สอง ความสมดุล ความสมดุลก็คือความสมสมดุลระหว่างภาพ ครูให้นักเรียนกระดาษ เอ สี่ ไป ให้นักเรียนวาดภาพ ถ้านักเรียนวาดแต่ด้านซ้ายอย่างเดียว ด้านขวามือนักเรียนไม่วาด มันจะก่อเกิดความสมดุลของภาพไหมคะ ไม่ มันจะเป็นความสมดุลแบบไม่เท่ากันนะคะ สาม จังหวะและจุดสนใจ เราต้องเว้นช่องว่างและจุดสนใจให้ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาภาพจับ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 มาใส่ให้มันเต็มกระดาษ เอ สี่ เลย ดังนั้นมันจะเกิดความทับซ้อนกันขึ้น สี่ ความกลมกลืนนะคะคำว่ากลมกลืนก็คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และ ห้า สัดส่วนอย่าลืมนะคะ สัดส่วนต้องมีการแบ่งแยกที่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกเลยความเป็นเอกภาพ ความเป็นเอกภาพคืออะไร ความเป็นเอกภาพด้านการแสดงออกและก็รูปทรง การแสดงออกเช่น ดึงดูดความสนใจนะคะ เห็นงานศิลปะบางอย่างไหมคะ เมื่อเราเห็นปุ๊บ อุ๊ย มันดึงดูดเรามากเลย เราอยากรู้ว่าภาพเนี่ยใครเป็นคนวาด วาดที่ไหนนะคะ และสามารถซื้อกลับบ้านได้ไหมนะคะ ความเป็นเอกภาพด้านรูปทรง รูปทรงก็คือว่าออกแบบมานะคะ มีความระเบียบเรียบร้อยนะคะ รูปทรงไม่ขัดแย้งกันอย่างเช่นพอทรงกลมใช่ไหมคะ มาวงต่อกัน ลองเขียนใส่กระดาษดูก็ได้ วงกลมที่หนึ่ง วงกลมที่สอง แล้วก็วงกลมที่สามใส่ด้านล่าง ใส่สีลงไปนะคะ พอใส่สีลงไป ลองจินตนาการเหมือนรูปอะไรคะ บางคนนึกถึงโลโก้นะคะ อย่างครูเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่หันไปปุ๊บเห็นเลยโลโก้ช่องเจ็ดนะคะ ก็เป็นรูปทรงของสีนะคะ ตัวอย่างรูปภาพที่มีความเป็นเอกภาพกัน สังเกตว่าภาพด้านซ้ายมือนะคะ ที่มีรูปหน้าคน แล้วนะคะ ภาพเด่นที่ตรงหน้า ส่วนตรงด้านข้างนี่เป็นอะไรคะ ผมจำเป็นต้องเป็นสีดำถ้าเรานึกถึงความเป็นจริง ถ้าเราเทสีดำไปเลย แต่เราไม่เล่นรูปทรงของมันนะคะ เราไม่เน้นรูปแบบของมัน ภาพมันมีความน่าสนใจไหมคะ ไม่ มันก็จะดูทื่อๆไป แต่อันนี้มันจะดูว่ามีมิติขึ้นนะคะ ดู smooth ขึ้น หรือด้านขวามือนะคะ รูปเด็กสองคนนะคะ ด้านล่าง คนหนึ่งเป็นคนที่สามนะคะแอปเปิลนะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ในส่วนของอันนี้เขาเอาหน้าจมูกชนกัน แล้วเอาแอปเปิลไว้ตรงกลางนะคะ อันนี้ก็จะมีความ smooth ขึ้น แล้วก็มีความเป็นเอกภาพสองความสมดุล ความสมดุลคืออะไร ก็คือว่าไม่เอ็นเอียงข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ในทิศทางศิลปะก็คือว่ามีความประสานกลมกลืนกันนะคะ ความพอพอเหมาะพอสมและก็ความพอดีนะคะ ดังนั้นความสมดุลเนี่ยเราอย่าลืมว่าต้องคำนึงถึงอะไรคะ จุดศูนย์ถ่วงในธรรมชาตินะคะ ตัวอย่างรูปภาพที่มีความสมดุลเท่ากันเห็นไหมด้านซ้ายตาช่างเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ แต่ด้านขวามือเนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหมหินสองก้อน อันนึงจะมีลักษณะก้อนค่อนข้างใหญ่นะคะ น้ำหนักเยอะอีกอันนึงค่อนข้างเล็ก อันนี้เขาเรียกว่าความไม่เท่ากันหรือว่าไม่สมบูรณ์นะคะสามจังหวะและจุดสนใจคำว่าจังหวะและจุดสนใจคืออะไร การเคลื่อนไหวนะคะ ซ้ำๆซ้ำกันนะคะ ซับซ้อนกันเกิดเป็นรูปร่างลักษณะของศิลปิศิลปะโดยเกิดจากการซ้ำกันของหน่วยนะคะ หรือสลับกันของหน่วยช่องไฟ ให้เห็นรูปร่างนั้นให้มีความโดดเด่นและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ในส่วนของตัวอย่างรูปภาพครูมีรูปภาพให้ดู เห็นสระบัวไหมคะนะคะ ถ้าเรามองด้วยสายตานะนักเรียนลองดูซิว่าจุดสนใจอยู่ตรงไหนนะคะ ใช่ทิวเขาด้านหลังนู้นไหมคะ ไม่ใช่นะคะครูว่าไม่ใช่ หรือจะเป็นกระท่อมเล็กๆใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เจ้าของภาพต้องการพูดถึงอะไรคะ ดอกบัวสระบัวนะคะ มีดอกบัวเห็นไหม โดดขึ้นมาเลยสีขาวชัดเจน แล้วก็มีใบบัวสีเขียวนะคะ อันนี้คือจังหวะและจุดสนใจ ความกลมกลืน ความกลมกลืนคืออะไรคะ การเน้นด้วยการใช้องค์ประกอบที่ตัดกัน มีความกลมกลืนกันนะคะ ไม่โดดเด่นหรือแตกแยกหรือขัดแย้งเกินไป เขาเรียกว่าความกลมกลืนนะคะ แล้วก็ทำให้งานนั้นนะคะ มีจุดสนใจพล็อตที่เกิดขึ้นค่อนข้างสวยงาม มาดูตัวอย่าง ด้านซ้ายมือเห็นไหม ถ้าเราระบายสีมันดูรกหรือสกปรกไหมคะ ไม่ มันจะมีความกลมกลืนกันระหว่างสีในแต่ละจุดที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะ สีจะไล่จากโทนอ่อนไปโทนเข้มนะคะ จนถึงเข้มมากที่สุดสังเกตดูดีๆนะคะ หรือด้านขวามือ ความขัดแย้งด้วยอะไรคะ ขนาดดูกล่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยม มีอันนึงใหญ่มาก แล้วก็เล็กลงเลยนะคะ ปกติขนาดเราต้องไล่จากขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ มีรองลงมา แล้วก็ขนาดกลาง ขนาดเล็กจนถึงเล็กที่สุด เขาเรียกว่าความขัดแย้งด้วยขนาด ดังนั้นเราก็ต้องดูด้วย ไม่ใช่ว่ามาจากขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็ลงไปเล็กเลย ห้า สัดส่วนนะคะ สัดส่วนคืออะไร ความสัมพันธ์อย่างเหมาะสมของสัดส่วน ระหว่างรูปรูปร่างรูปทรง สัดส่วนเล็กใหญ่ แต่ละสัดส่วนไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราต้องดูในแต่ละสัดส่วนด้วยเวลาเราออกแบบ อย่าลืมนะคะ ขนาดสัดส่วน แล้วก็ช่องไฟว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวอย่างรูปภาพที่มีสัดส่วน ดูรูปภาพของครูนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพ รถบนถนน สังเกตว่าถ้ารถที่ใกล้ใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ มีขนาดอะไรคะ ขนาดใหญ่ เพราะอยู่ในระดับสายตาที่เรามองเห็น แต่ถ้าเป็นขนาดไกลเป็นไงคะ รถจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก เล็กจนเราไม่สามารถมองเห็นได้ ยิ่งไกลออกไปเท่าไหร่นะคะ ไกลไปเรื่อยๆเลยนะคะ รถก็จะมีขนาดเล็กกระจิ๊ดเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะ มันอยู่ที่ระดับสายตาที่เรามองเห็น ก็เมฆนกเคยเห็นมองนกบนท้องฟ้าไหมคะ พอนกบิน อุ๊ย นกตัวนี้สวยจัง พอมองไปเรื่อยๆ อ่ะ ขยับไปเรื่อยๆ นกเริ่มหายไปนะคะ จนที่ระดับสายตาเรามองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อนที่จะจบนะคะ เดี๋ยวครูให้มาดูวิดีโอก่อนแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวจะเป็นวิดีโอการจัดวางองค์ประกอบของศิลปะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิดีโอมีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเรื่องการจัดศิลปะเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของศิลป์หลักการจัดวางอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมีวิดีโอประมาณ สี่ถึงห้า นาที เดี๋ยวเชิญนักเรียนรับชมวิดีโอก่อนเลยค่ะ
องค์ประกอบศิลป์และการจัดวาง เคยคิดหรือไม่ว่า ศิลปะคืออะไร บ่อยครั้งที่เราพบเห็นผลงานศิลปะ แต่เราไม่สามารถเข้าใจผลงานชิ้นนั้นได้ วันนี้เราจึงมีวิธีในการทำความเข้าใจผลงานศิลปะ ในผลงานศิลปะหนึ่งชิ้น จะประกอบไปด้วย หนึ่ง องค์ประกอบศิลป์ สอง หลักการจัดวาง องค์ประกอบศิลป์ หนึ่ง จุด จุด คือหน่วยที่เล็กที่สุด เมื่อเรานำจุดมาต่อกันหลายๆจุด จะทำให้เกิดเส้น หรือส่วนอื่นๆ สอง เส้น เส้นมีสองประเภทคือ เส้นตรงและเส้นโค้ง เส้นตรงแนวดิ่งให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรง แนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ เส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนไหว สาม รูปร่าง มีสามประเภทคือ รูปร่างเรขาคณิต รูปร่างธรรมชาติ และรูปร่างอิสระ สี่ รูปทรง คือ สิ่งที่มีลักษณะเป็นสามมิติ มีสองแบบคือ สามมิติจริง เช่น รูปปั้น หรือสิ่งของต่างๆ สามมิติลวง เช่น ภาพวาดที่อยู่บนระนาบเรียบ เพิ่มแสงเงาให้มีลักษณะเป็นสามมิติ และรูปทรงยังมีอีกสามประเภทคือ รูปทรงเรขาคณิต รูปทรงทางธรรมชาติ และรูปทรงอิสระ ห้า สี เกิดจากแม่สีสามสีคือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน เมื่อทั้งสามรวมตัวกันนั้น จะได้อีกสิบสองสี เรียกว่า วงจรสี หลักการจัดวาง คือ หลักการที่คอยจัดวางองค์ประกอบศิลป์ให้มีรูปแบบตามที่ต้องการ และทำให้ผลงานศิลปะมีความสมบูรณ์ มีอยู่ห้าหลักการได้แก่ หนึ่ง หลักเอกภาพ คือ การจัดวางองค์ประกอบ ไม่ให้ดูกระจัดกระจาย หรือหนาแน่นจนเกินไป ด้วยการทำให้มีความเชื่อมโยงกันขององค์ประกอบและเนื้อหา สอง หลักความสมดุล คือการทำให้น้ำหนักของภาพซ้ายขวา มีน้ำหนักที่เท่ากัน โดยวัดจากสายตาและความรู้สึก สาม หลักการเน้น คือการจัดวางให้ภาพมีจุดเด่นอยู่จุดใดจุดหนึ่ง โดยใช้รูปร่าง หรือว่าสี เป็นต้น สี่ จังหวะลีลา คือการทำให้ภาพมีลักษณะของความเคลื่อนไหวต่อเนื่องกัน โดยวางองค์ประกอบให้มีลักษณะของการซ้ำ ห้า สัดส่วน คือการจัดวางองค์ประกอบให้มีขนาดตามที่ต้องการ เพื่อสื่อถึงอารมณ์และความหมาย ดังนั้นเมื่อเราพบเห็นงานศิลปะ เราจึงสามารถวิเคราะห์ความหมายของผลงานชิ้นนั้นได้ โดยคำนึงถึงองค์ประกอบและหลักการจัดวางที่ศิลปินใช้ในการทำศิลปะชิ้นนั้นนั่นเอง
ค่ะหลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนได้อะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งเลยความเป็นเอกภาพนะคะดูดีๆนะคะ มันจะบอกว่าในแต่ละภาพที่เขาเอามาทำให้เราดูนะคะ มันมีความเป็นเอกภาพกันอย่างไร อย่าลืมนะคะ ความเป็นเอกภาพคือการแบ่งนะคะแบ่งช่วงชิ้นงาน อย่างเช่นนะคะครูให้นักเรียนไปออกแบบชิ้นงานนะคะ วาดภาพในอนาคตข้างหน้า ห้า ปีออกมานะคะ ว่า ห้า ปีเนี่ย สิบ ปี เราจะเป็นอย่างไร นักเรียนก็ออกแบบมา โดยที่นักเรียนต้องเขียนอะไรก่อนคะ โครงร่างนะคะ อย่าลืมว่าต้องเขียนโครงร่าง ไม่ใช่ว่าวาดมาด่านบนนะคะ ด่านซ้าย ด่านขวา จากนั้นด้านล่างไม่มีนะคะ หรือว่าความสมดุลนะคะ อย่าลืมนะคะ ความสมดุล อันที่สองคือเรื่องความสมดุล มันจะต้องมีความสมดุลกันระหว่างภาพนะคะ ในแต่ละรูปทรงนะคะ ไม่ใช่ว่าความสมดุลนั้นเน้นหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จากความสมดุลเสร็จต้องเป็นมีอะไรคะ สัดส่วนนะคะ สัดส่วนที่ชัดเจน อย่าลืมในเรื่องของสัดส่วนนี่ก็สำคัญเช่นกัน แบ่งสัดส่วน แบ่งสมมุติครูให้กระดาษ เอ สี่ นักเรียนขีดเลยค่ะ จะแบ่งทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ ส่วนบนสุดซ้ายมือ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ ด้านขวามือด้านบนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ด้านซ้ายมือด้านล่างเรื่องนี้นะคะ หรือจะเป็นด้านล่างขวามือเรื่องนี้นะคะ ดังนั้นต้องมีการแบ่งสัดส่วนใช่ไหมคะ จากที่เราได้สัดส่วนเรียบร้อยแล้ว ต้องมีเรื่องอะไรอีกคะ ต้องสร้างความกลมกลืนและมาถึงการเล่นสีใช่ไหมคะ สีแสงเงา เราต้องเล่นสีอย่างเดียวไหมคะครูดาบอกอุ๊ยเราต้องเล่นสีกดสีอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ เราสามารถเล่นเงาได้ไหมคะ หน่วยที่แล้วเราเรียนไปแล้ว เล่นเงาได้ เล่นแสงได้ไหมคะ ได้นะ แสงตกกระทบ ตกทอด มีเงา นะ แรงเงานะคะ แรงเงาขึ้นได้ไหม ได้ แรงเงาภาพนะคะ ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราออกแบบแบบใดนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องระบุเฉพาะเจาะจงไปในส่วนของเล่นสีอย่างเดียวนะคะ แรงเงาพวกนี้ใช้ได้หมด หรือว่าอาจจะเป็นอะไรอีกคะ ในเรื่องสุดท้าย ภาพนั้นจะต้องมีอะไรคะ มีจุดสนใจ อย่าลืมเลยนะคะ ออกแบบภาพ ภาพเลือกจุดสนใจโฟกัส ที่อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าสเปะสปะนะคะ ไม่ใช่ออกให้จุดสนใจตรงนั้นตรงนี้ เราเน้นจุดสนใจที่ นะคะ สนใจที่ในส่วนของที่เราต้องการให้เนื้อหานั้นแสดงออกมานะคะ เอาแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งพอ นะคะ ซึ่งในการเรียนรู้ในวันนี้เราก็ทราบคร่าวๆในส่วนของรายละเอียดทั้งห้าเรื่องแล้วนะคะ หลังจากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเรียนในหน่วยถัดไป ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เดี๋ยวพบกับครูดาในครั้งหน้าในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ วันนี้ครูก็ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ